ปลานิลปลาใน ลูกๆกำลังเลี้ยงไว้ กำลังออกหากินที่นี่ อยู่ในสระ สระหลังบ้านเลี้ยงเอาไว้ กำลังมานี่กำลังมา ออกหากินที่ละปลานิลปลาใน เปลี่ยนหลายน้ำนั่นก็ได้เปลี่ยนหลายน้ำแล้ว ผู้ลูกเขาเลี้ยงไว้อยู่หลังบ้าน ก็เว้นปล่อยน้ำซ้ำหมดให้ ระบบระบบถ่ายเทตลอดเวลา เพิ่นนี่ต้องมัก เปลี่ยนน้ำระบบ เปลี่ยนน้ำถ้าว่าบ่เปลี่ยนน้ำนี่เพิ่นก็ สิตายไว นี่อยู่ชินอยู่อยู่อยู่ อยู่ตู้แล้ว อยู่ตู้แล้ว มาทำอิฐโอ้ยตายหลายตัวเสด็จน้ำ มักเพิ่นนี่มักนั่นตัว มักของเหลือง เอ่อต้นชูรส หญ้าหวาน ผักปอดว่าอาหารโดยเฉพาะอาหารเสริมมัน แต่เรากำลังถอยหลัง ขึ้นมาหายใจน้ำที่นี่ กำลังทยอยทยอยมาเรื่อยๆกำลังทยอยทยอยมาเรื่อยๆอยู่นี่ บ่ทันมีขา กล่องยาวๆดีใส่ จึงสิบ่ตกใจแต่ในนั่งจอบอยู่นี่ นั่งจอบใช้เวลาโดนเติบเพื่อไปสิขึ้นมา มันเงียบคนนี่เพิ่นก็เข้ามาทีละเพิ่นบ่ฮู้ว่าเรานั่งอยู่นี่ ขึ้นทั้งผลหลายเติบอยู่ จุ่มใหญ่อยู่นะพุ่นน่ะ น้ำเฟื่อนยนยนยน ทั้งพุ่นน้ำเฟื่อนยนยนอยู่ พุ่น ทั้งพุ่น พุ่นน้ำขึ้นยนยนอยู่ พุ่นทั้งพุ่นนวลนวลนวลอยู่แม่นด้วยล่ะนะเกินกำลังขึ้นที่หัน แต่ไปไกลมันก็ตกใจปึ๊บตัวนี้ หนีบักใหญ่เลย มื้อหลังมาเอาขากล่องยาวๆมายืนไปใส่ จักเม็ดหนึ่งเม็ดห้าสิบหรือสอง เม็ดห้าสิบกว่าๆเนาะจังสิมันจังสิบ่ตื่น ยืนนี่ก็พ่วมออกมา ตัวนี้ จอบนั่งอยู่โดนแล้วตัวนี้กำลังพ่วมออกมา ที่หน้าเป็นฝอยๆฝอยๆนี่เพิ่นมาหายใจตัวนี้นี่ ปลานิล ปลานิลปลาในนี่นี่ อันนี้ก็ท่อซ้ำเมิด น้ำล้นจากถัง พันลิตรแล้วมันก็สิไหลลงมานี่คือเว้นน้ำแดดเท่าไรแห้งแห้งไหลแห้งน้ำ ไปอยู่ใกล้มอง มองเพิ่นบ่อนได้หลายบ่ได้ สิตกใจปล้ำเด้อหั่น มื้อหลังหา ขากล้องยาวๆมาเนาะ เดี๋ยวสิยับไปบนหันก่อนว่า มันสิตกใจไว้อยู่บ่ จับภาพ จับภาพตัวนั้นที่กำลังนวล บ่อนได้หลายนะ กำลังบ่อนได้หลายนวลนวลเนี่ย น้ำเฟื่อนนวลๆมันขึ้นเต็มเลยมา ขึ้นเต็มนี่นะหัน ปวด ปวดจีเจ็บเลยจีเจ็บ น้ำเฟื่อนนวลๆในแม่หล่น นี่ปลานิลปลานิล นี่ปลานิล สับลาดกันนี่มีพวกปอด นี่เป็นหลบฝน บริสุทธิ์ มันขึ้น ตัวนั้นใหญ่เติบที่ขึ้นนั่น อ่า ต้องขึ้นกับฝน ต้องขึ้นกับฝนแห้งอยู่ ต้องฝนขึ้นแห้ง น้ำเป็นฟองอย่างแม่นโหลด ฟังเสียงแบกกาวไปแล้วมันขึ้น ยุบยับยุบยับยุบยับเพิ่นขึ้นมาหายใจ ปลานิล ที่นี่หลายพันตัวอยู่นี่ อยู่หันอยู่เจหันจุ่มอยู่ ถ้าเปิดน้ำไหลไหลยินยนกระเวียนพูดมามามาเบิ่งระบบน้ำไหล มีแต่ปลานิลอยู่เนี่ย ยุบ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 อยู่นี่ อยู่เจนก็หลายพุ่นเจน มันขึ้นตัว เข้าใกล้บ่ได้มันตกใจ ขากล่องเนี่ยบ่มีขากล่องยาวๆซูมเข้าไปไกลๆจะสิบ่ตกใจ ลูกๆก็มาเลี้ยง ว่าสิเป็นไก่ว่าสิเป็นปลาว่าสิเป็นหอยเชอรี่เนาะ ไก่ได้เป็นเงินเป็นทองทั้งเดี๋ยวนี้ เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งครับนอกจากเฮ็ดมันแล้ว มันขึ้นเสียงเพิ่นขึ้น จับจุบจับจุบจับแม่นบ่เลยครับปลานิล ผ้าก็บ่ได้เฮ็ดยากครับขุดขุดเป็นบ่อแล้วก็เอาผ้า ผ้าดำก็ได้ผ้าขาวไอ้ผ้าผ้าใสก็ได้ผ้า ผ้ายางนั่นห้อง ก็ปล่อยน้ำลงมานี่ให้ปรับสภาพดินให้มัน ดีแล้วจึงเอาปลามาลงอันนี้มันปลามันอยู่ตัวแล้วตัวนี้ มันอยู่ตัวเลยเด้อ มันอยู่ตัวแล้ว มันขึ้นมันขึ้น ปบปบ ตัวใหญ่เตือตัวมันขึ้นนั่น น้ำฟอง จุ่มยับจุ่มยับจุ่มยับ ครับขอบคุณครับผมครับครับที่ติดตามรายการเป็นประจำกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ให้ดวงใจสักหนึ่งดวง หรือสังกะสีห้างๆจักแผ่นก็จะดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ